Honda City หนึ่งพัน Turbo จัดมาให้อีก หนึ่ง คันนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเองครับ รถปี ยี่สิบสอง รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี นะครับ ป้ายแดงคันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่น เป็นมือ สอง วันนี้ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวย โครงสร้างเดิมดีไซน์โฉบเฉี่ยว แม็ก two-tone ขอบ สิบห้า ยางปี ยี่สิบสอง ของ Bridgestone พร้อมดิสเบรกคู่หน้า ไฟเบรก แอล อี ดี โคมเดิมจากโรงงาน เซ็นเซอร์ท้าย สอง จุดพร้อมกล้องมองหลัง พวงมาลัย multifunction พร้อมแอร์แบ็กหนึ่งใบ หน้าจอ touchscreen ฟังก์ชันจัดเต็ม แอร์ออโต้ดีไซน์สวยใช้งานง่าย เกียร์ออโต้ขับสบายพร้อมโหมด Econ เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ต เบาะหลังกว้างนั่งได้เยอะ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ฟังก์ชันจัดเต็ม เครื่องยนต์เอิร์ธดีมเทคโนโลยี คานหน้าเดิมพลาสติกไม่เคยแกะ ฝากระโปรงเดิมซีลกาวอยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน ปลายๆเองครับ ซื้อสดไม่เสีย แวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ คันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโล ถ้าใครชอบสนใจอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน